สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับชาว TT Premium Car ทุกท่านนะครับพบกับ S เช่นเคยครับ S นะครับ STT Premium นะครับวันนี้จะพามาพบกับรถนะครับสายลุยสายกระบะนะครับจะเป็นแบรนด์อื่นไปไม่ได้นะครับนั่นคือ Ford นะครับแล้ว Ford ตัวนี้ก็ไม่ใช่ Ford ธรรมดาเป็น Ford Raptor นั่นเองนะครับจอดอยู่ข้างๆ S คันนี้เป็น Ford Raptor นะครับซึ่งนะครับลูกค้าอาจจะมองว่าทำไมหน้าตาไม่เหมือน Ford Raptor เลยใช่ครับรถคันนี้นะครับได้รับการแต่งนะครับชุดแต่งรอบคันต้องใช้คำว่ารอบแบบ full จริงๆก็คือมีทั้งกันชนหน้าไฟหน้ากระจังหน้าฝากระโปรงหน้านะครับแก้มต่างๆแต่งเป็น F150 นั่นเองนะครับดูจากรูปลักษณ์ที่มองจากด้านข้างด้านหน้าแล้วเนี่ยจริงๆลบความเป็น Raptor ไปเลยนะครับถือว่าเป็นสายสุดของแบรนด์ Ford แล้วนะครับหลายๆคนอาจจะแต่งไม่ถึงนะครับแต่ตรงนี้แต่งมาให้แล้วผมแต่งมาให้ครบนะครับไม่พอแค่นั้นครับเห็นแบบนี้นะครับด้านหลังผมมีกันชนเหล็กให้ด้วยนะซึ่งเอาไปลุยได้เลยนะครับรถคันนี้นะครับสปอตไลท์ติดมาเพิ่มให้อีกนะครับทั้ง4ดวงไม่ว่าจะเป็นหน้าหรือหลังลูกค้าสายลุยหรือจะใช้งานในเมืองสามารถใช้ได้เลยเข้าในที่มืดเปิดไฟสปอตไลท์ดวงนี้ก็ support ได้เต็มที่เลยนะครับตัวเดิมของเขาเนี่ยครับไส้ในเดิมของเขาเนี่ยต้องบอกว่าภายในยังคงเป็นแบบเดิมอยู่นะครับแต่ภายนอกเนี่ยดุดันมากขึ้นเพิ่มการใช้งานที่มากขึ้นนะครับทำให้ดูความถึกอึดทนของเขาเลยทีเดียวนะครับตัว Ford Raptor เนี่ยก็ทราบกันอยู่แล้วครับช่วงล่างนี่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของแบรนด์เขาอยู่แล้วนะครับตัวนี้ได้เป็นช่วงล่าง FOX มาแล้วนะครับลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเพิ่ม up ยกสูงขึ้นมาให้อีก2นิ้วอยู่แล้วในตัว standard ตัวยางนะครับรัดมาให้ตัวนี้เป็น BF นะครับแต่ว่าขออนุญาตเปลี่ยนเป็นยางเปลี่ยนล้อดีกว่าเปลี่ยนล้อขอบล้อให้มันดูออฟโรดมากขึ้นเพราะว่าตามสไตล์รถเนี่ยรถคันนี้ดูดุดันแล้วแนวออฟโรดมาแล้ว 100% เนี่ยก็จะเป็นล้อเดิมก็จะกระไรอยู่อย่างนั้นกับไอเกตล้อไปให้นะครับดูเป็นออฟโรดมานะครับบันไดข้างมาเป็นแบบ standard แบบนี้อยู่แล้วก็เป็นของ Raptor เขานะครับซึ่งโหข้างหลังเนี่ยยังมี roll bar เพิ่มด้วยนะครับเป็น roll bar ก็ไม่เป็นกันชนแต่งดีกว่าไอเป็นตัว roll bar แต่งดีกว่าครับให้เป็นทรงอารมณ์สไตล์ Hummer นะครับสไตล์ดุดันพร้อมติดตั้งไฟสปอตไลท์อีก2ดวงให้นะครับด้านหลังดุดันมากซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าทั้งไฟหน้าและไฟท้ายนะเป็น F150 แล้วนะครับขุมพลังครับของรถยนต์รุ่นนี้นะครับขุมพลังก็เป็นขุมพลังของเดิมของเขานะครับของ Raptor เดิมนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับเป็นเทอร์โบคู่เราทราบกันอยู่แล้วให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 213 แรงม้านะครับแรงบิดเนี่ย500 กว่านิวตันนะครับแค่รอบ 2,000 นะต่อนาทีซึ่งว่าแรงบิดเราทราบอยู่แล้ว Raptor เป็นรถที่แรงบิดสูงมากๆถือว่าพละกำลังแบบนี้เราจะแต่งสไตล์ไหนเขาเอาอยู่หมดนะครับขับแบบไหนลุยป่าขนาดไหนเข้าป่าลึกเข้าอะไรนำรถคันนี้เข้าไปลุยได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมาเฮ้ยรถไม่มีกำลังแรงไม่พอหรือเปล่าอันนี้เราทราบกันอยู่แล้วนะครับยังไงเดี๋ยวฝากไปดูเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในกันต่อนะครับผมครับแล้วมันต่อกันที่ภายในของเจ้า Raptor คันนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าแค่เข้ามาก็สัมผัสได้ถึงความหรูหรา ของเจ้า Raptor แล้วก็ให้อารมณ์สปอร์ตนะครับภายในคันนี้แต่งด้วยจริงๆเขาเจ้าของเขาก็ตกแต่งด้วยตัวคาร์บอน Kevlar มาให้แล้วนะครับบางจุดไม่ว่าจะเป็นพวงไม้ต่างๆให้มันรับกับตัวพวงมาลัยที่เป็นคาร์บอน Kevlar ตัวนี้นะครับพวงมาลัยก็อย่างที่ได้ทราบกันอยู่แล้วว่าตัว Raptor เนี่ยตัวเบาะนะครับตัวพวงมาลัยเขาจะเป็นหนัง Alcantara ซึ่งก็ให้อารมณ์ว่ายังไงก็เข้ามาก็รู้อยู่แล้วว่าแท้ไม่แท้นะครับตัวเบาะเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ Raptor อยู่ที่หลังเบาะด้วยนะครับแล้วก็ตัวด้ายตะเข็บของด้ายของเบาะเขาคอนโซลต่างๆนะครับเขาจะได้ตัดโดยตัวหนังดำตัดด้ายสีน้ำเงินด้วยซึ่งให้อารมณ์สปอร์ตมากๆนะครับไม่พอแค่นั้นถือเขาจะเป็นรถสายลุยแต่ครับเขายังให้ความปลอดภัยมาอย่างครบครันอย่างเช่น Lane keeping อันนี้มีมาให้นะครับนะฮะควบคุมรถให้รถอยู่ในเลนมีมาให้ด้วยนะไม่พอแค่นั้นยังมี Adaptive Cruise Control ให้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ผมลองแล้วว่าถือว่าแม่นยำมากๆสำหรับตัว Raptor ดึงเข้าดึงเข้าจริงๆนะครับถือว่าปลอดภัยถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่ากับราคาล้านกว่าบาทแล้วก็ใช้งานโหแล้วเห็นเลขไมล์เข้ามาในรถก็ยังเห็นเลขไมล์ก็ยังแอบตกใจว่าเลขไมล์น้อยเพียงแค่ 20,000 เท่านั้นเองนะครับภายในตกแต่งด้านล่างคอนโซลต่างๆให้มาครบครับหน้าจอ touch screen นะครับถือว่าครบมาก touch screen ใช้งานง่ายมากช่องแอร์นะครับก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องแอร์ต่างๆนะครับ การออกแบบดีไซน์ของตัวปรับวิทยุต่างๆนะครับปุ่ม push start นะครับแล้วก็ตัว traction ต่างๆที่เขามีให้ก็อย่างที่เขาเป็นสายลุยเนาะ แน่นอนครับอย่าขาดไม่ได้เลยนะครับปุ่มนะครับปรับนะครับการขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็น 2H 4H หรือเป็น 4L นะครับก็ทราบกันอยู่แล้วสายออฟโรดต่างๆ เราทราบอยู่แล้ว ไม่พอแค่นั้นครับรุ่นนี้นะครับเรามีเกียร์ M ด้วยนะครับเกียร์ M คืออะไรนะครับสายออฟโรดนะครับใส่ 4L แล้วนะครับดันมาที่ M นะครับเปลี่ยนเกียร์ที่ Paddle Shift ได้ อันนี้ถือว่าสุดมากๆครับฉะนั้นเข้าป่าเนี่ยถือว่าสะดวกมากๆครับเราเล่นเกียร์ต่ำอัดขึ้นเขาสบายๆเลย ทั้งด้วยกำลังเครื่องยนต์ของเขาขนาดนี้ ถือว่าให้มาครบมากๆ ทุกอย่างมีมาให้ครบหมดเหมือนรถ standard จริงๆ รถเขาเป็นสายลุยนะ แล้วก็ใช้งานในเมืองได้โอ้โหแต่ว่าดูจากความคุ้มค่าของตัวรถความปลอดภัยต่างๆ ถือว่าให้มาครบมากๆเลยครับผม ครับและเจ้า Ford Raptor ตัวนี้นะครับ สนนราคาอยู่ที่ 1,390,000 บาทเท่านั้นเองนะครับรถเป็นปี 2021 นะเลขไมล์แอบน่าตกใจนะครับ 20,000 เท่านั้นเองเป็นเลขไมล์แท้นะครับอันนี้ถือว่าแทบจะเป็นรถใหม่เลยทีเดียวนะครับราคานี้ถือว่ายังไม่จุใจอีกใช่ไหมผมมีโปรโมชั่นครับสำหรับเดือนนี้เดือนของวันแม่นะครับผมมีจัดโปรราคาพิเศษให้นะครับราคาเหลือเพียง 1,300,000 บาทเท่านั้นนะครับอย่าลืมรีบมาจับจองกันนะครับยังไงเดี๋ยวเอสจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับรีบมาจับจองถือว่าคุ้มมากๆแค่ของแต่งนี่ก็ทะลุหลายแสนแล้วนะครับยังไงฝากติดตามนะครับเอสด้วยนะครับทางช่องทาง TT Premium Car ไม่ว่าเป็น Facebook Instagram นะครับหรือช่องทาง YouTube ต่างๆนะครับยังไงฝากเอสไว้ด้วยนะครับยังไงสนใจโทรติดต่อมาได้เลยครับผมวันนี้ขอตัวไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ